มาเช็คความพร้อมของสโมสร MuangthongUnited กันนะฮะ ตอนนี้ขุนพลกิเลนผยองเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันพรุ่งนี้จะลงสนามในเกมยากๆครับ กับทีมลำพูนวอริเออร์นะฮะ ที่ต้องบอกว่าเป็นเกมยากนั้น เนื่องจากว่าสโมสรลำพูนเนี่ยเขาแข็งแกร่งมากๆ เวลาที่เล่นที่บ้านของตัวเองนะครับ และโค้ชกามาเองตั้งแต่คุมเมืองทองแล้วก็เป็นโค้ชคนหนึ่งที่เน้นในเรื่อง shape เกมรับ แล้วก็อาศัยจังหวะฉาบฉวย ฟุตบอล direct หรือลูก set piece ต่างๆ ในการเข้าโจมตีคู่ต่อสู้นะฮะ ผู้เล่นต่างชาติก็จะมี body ที่ค่อนข้างสูงใหญ่นะครับ ซึ่งเมืองทองก็ต้องเจอโจทย์ตรงนี้นะฮะในวันพรุ่งนี้ที่จะต้องรับมือลำพูนวอริเออร์ แล้วสถิติในการเจอกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ลำพูนก็สามารถเอาชนะทีมเมืองทองไปได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเกมเยือนเนี่ยเมืองทองยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะฮะในโปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague ก็คาดหวังเหมือนกันนะครับว่าเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ที่จะเจอลำพูนเนี่ยทีมเมืองทองจะทำผลงานได้ไปเป็นตามเป้าที่ตั้งเอาไว้นะครับ หลายคนถามหาพี่ต้นกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับ พี่ต้นนั้นมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ ทางทีมแพทย์ประเมินแล้วว่าเดี๋ยวหลังจากนี้โปรแกรมมันเตะค่อนข้างที นะฮะ เตะลำพูนเสร็จเดี๋ยวกลางสัปดาห์เราก็จะเตะกับทีมระยองแล้วนั้น เพราะฉะนั้นแล้วควรจะให้นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรักษาอาการบาดเจ็บที่ไทยโดมสเตเดียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ต้นกิติพงษ์ภูแถวเชือกหรือพี่เอี้ยงธีรพลเยาะเยยที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องก่อนที่โปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague จะเริ่มต้นนั่นเองนะฮะ ก็เลยได้เห็นพี่เอิญพีรพงษ์เรือนนินนะครับเดินทางมาในทริปนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าน้องเทปโสพลวิทย์รักญาตินั้นก็ขอยกเลิกสัญญากับสโมสรเมืองทองของเราไปก่อนหน้านี้นั่นเองล่ะครับ ก็เลยทำให้ทริปนี้มีพี่เอิญแล้วก็น้องนีโอเดินทางมา ที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ นอกจากนั้นหลายคน สงสัยในเรื่องของโควต้านักเตะที่เหลืออีกหนึ่งตำแหน่งหลังจากลงฮงไปแล้วนะฮะในตำแหน่งกองหลัง เนื่องจากว่าสโมสรเมืองทองของเราปล่อยให้พี่ตี้ธีรพัฒน์เลาหบุตรนะครับย้ายไปเล่นที่นครปฐมนะฮะเพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องของน้องตี้นั่นเองในการพัฒนาตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งกองหลังหายไปรวมไปถึงพี่นุกจากพันธ์ไพสุวรรณด้วยก็เลยทำให้สโมสรต้องเติมฮงเข้ามาในตำแหน่งเกมรับนะฮะส่วนด้านหน้าอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก่อนหน้านี้ก็ชั่งใจว่าจะเป็นวิลเลียมพอฟหรือเมลวินแต่เนื่องจากว่าพอฟเองยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนจากเกมสุดท้ายใน เอฟ ซี Champions League Elite ที่ลงรับใช้ต้นสังกัดที่ประเทศจีนนะครับ ก็เลยทำให้ชั่งน้ำหนักแล้วทางสโมสรเลยส่งเมลวินเป็นโควต้าสุดท้ายในตำแหน่งนักเตะต่างชาติ แต่เนื่องจากว่าการฝึกซ้อมที่ผ่านมานะครับ โค้ชจีโน่เนี่ยวางนักเตะในตำแหน่งตัวรุกเอาไว้แล้วนะฮะ แล้วเมลวินเองก็มาทีหลังมาซ้อม session ทีหลังนะครับ ก็อาจจะไม่แฟร์สำหรับน้องๆที่ลงสนามกันมาอย่างต่อเนื่อง หรือทำการฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่อง เอาเป็นว่าถ้าเกิดเมลวินปรับตัวเข้ากับทีมได้เมื่อไหร่ เขาก็จะกลับมามีชื่อในทีมเมืองทองได้ในเกมถัดๆไปนั่นเองล่ะครับ แต่ตอนนี้คือถูกเซตทีมมาทั้งเกมอุ่นเครื่อง หรือ การฝึกซ้อมต่างๆนั้นเป็นน้องๆกลุ่มหนึ่งที่โค้ชจิโน่วางเอาไว้ที่จะลงสนามในวันพรุ่งนี้มาแล้วหลายสัปดาห์นั่นเองล่ะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าพรุ่งนี้โค้ชจีโน่นั้นจะปรับให้นักเตะเล่นตามแท็กติกที่ตัวเองต้องการไว้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เพราะว่าในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าตัวก็ไปดูคู่แข่งอย่างลำพูนในเกมที่เยือนการท่าเรือมาแล้วด้วยนะฮะ ก็น่าจะมีการกลับมาทำการบ้านและวางแท็กติกในเกมที่เราจะบุกเยือนลำพูนในวันพรุ่งนี้ได้ดีกว่าเดิม พอสมควรแหละครับคุณผู้ชมอ่ะก็คาดหวังนะครับว่าขุนพลกิเลนผยองจะพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ในค่ำคืนนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เป็นเกมที่ยากแน่ๆนะฮะ ตัวผู้เล่นต่างชาติของพวกเขาแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ แนวรับต้องพยายามมีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาที แล้วก็ใช้โอกาสในเกมรุกให้น้อยครั้งที่สุดนะฮะ เพื่อเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับไปยังธันเดอร์โดมสเตเดียมนั่นเองนะครับ ก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราด้วยนะฮะ ใครอยู่จังหวัดลำพูนหรือจังหวัดใกล้เคียงตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ณ สนามลำพูน Warrior Stadium ก็เป็นครั้งแรกที่แอดมาเหมือนกันนะฮะ ก็ยังไม่เคยมาสนามนี้เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดใครว่างอย่าลืมตามมา support ตามให้กำลังใจกันในวันพรุ่งนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ และนี่คือความพร้อมของสโมสร MuangthongUnited ที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝากครับ
บอลเข้าบอลเข้า ไม่มีไม่มีไม่มี โดนไม่โดน โยกเท่าไหร่โยก โดนยิง โดนขายกันไม่โดนอะไรโดนขายกัน โดนขนกันไม่ถึงเปล่าเออถ้าเถียงตีถึงเปล่า ไม่ใช่สิบแปดนะสิบปวดนะ One touch เฮ้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เฮ้ย เจ็ดป้าดอกไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวเจ็บน้ำหนักไปพี่ บอล บอล สองรอบแล้ว โอ้มันน่าดีมันน่าเลย ก็รอบสองแล้ว โอเคโอเค ตายแล้ว โอ้เก่าจริง